สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ GT พระใหม่นะครับผม วันนี้ผมได้นำ กล่อง นะครับ1กล่อง นะครับมาดูกัน นะครับว่า เรา จะมาเปิดรุ่นอะไรนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าเปิดรุ่นอะไร นะครับผม วันนี้ก็นำมา1กล่อง นะครับผมมา เปิดให้พี่ๆได้รับชมกัน นะครับ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถือว่า มีความสวยงาม นะครับผมแล้ว ผมเป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมมากๆนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับผมเป็น รุ่นที่มีความ สวยงามแล้วทำออกมาได้มี ความคมชัดมากๆนะครับผม รุ่นนี้ นะครับ มาดูกันนะครับว่า เป็นรุ่นอะไร นะครับอันนี้ก็ผมก็ได้ทำการ สั่งมา2เหรียญนะครับผม มานำมาเป็น ตัวอย่างนะครับผม นำมาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆได้รับชมนะครับเหรียญชนะจนมหาบารมีนะครับผมของหลวงพ่อพัดบุญญากาโม นะครับ รุ่นนี้นะครับผมก็ได้ทำการเช่าหาบูชามา2เหรียญนะครับนำมารีวิว ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับรุ่นชนะจนมหาบารมีนะครับผม รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญรูปไข่ นะครับผมทำออกมาได้คล้ายๆกับเหรียญชนะจน99นะครับผมทำออกมาก็ถือว่า สวยงาม1เหรียญนะครับ มาดูกัน นะครับ ว่าเหรียญจะเป็นยังไงมีความลงยาหรือว่า เป็นเหรียญ แบบไหนนะครับผม ลงยาสวยหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับก่อนเปิด ให้รับชมนะครับฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม มาดูกันนะครับว่า เราจะได้เป็น แบบนี้นะครับ นี่ สวยไหมครับ รุ่นนี้นะครับผม นี่ นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ทำออกมาแล้ว มีความสวยงาม นะครับผมนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับผมให้ดูชัดๆนะครับ เนื้อนวะนะครับผม เนื้อนวะหลังเรียบ นะครับรายการที่11ของ รุ่นนี้นะครับผมชนะจนมหาบารมีนะครับเนื้อนวะรายการที่11นะครับผม แบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้ชมกัน ชัดๆนะครับ วางไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกันนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับมารับชมกันนะครับว่าเป็น รุ่นอะไรนะครับรุ่นนี้ขอแง้มๆดูนะครับ เหลืองๆมา โอ้โห นะครับผม นี่นะครับ รายการที่ 43 นะครับ รายการที่ 43 รุ่นนี้นะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องรายละเอียดให้รับชมนะครับส่วน เหรียญนี้นะครับก็เป็นหลังเรียบ นะครับไม่มี ด้านหลังนะครับก็เป็นเนื้อนวะหลังเรียบนะครับ มาชมด้านหน้ากันดีกว่า นี่นะครับโรงยาลายเสือ มาแล้วครับลงยาลายเสือ นะครับผม ลงยาลายเสือนะครับผม สวยงามมากๆนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือ นะครับให้ดูกันชัดๆนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับผมลงยาลายเสือโอ้โห สวยงามนะครับผม จัดสร้างน้อยนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับผม รุ่นนี้นะครับ ทำออกมาแล้วก็ความสวยงามอยู่แล้ว นะครับผมคล้ายๆกับเหรียญชนะจน หรือว่าพวกชนะโชคนะครับผม ผมก็ ไม่ได้นำชนะโชคมาเดี๋ยว นำเหรียญชนะโชคมาให้ดู นะครับมาเทียบเคียงข้างๆแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม นี่ นะครับเป็นเหรียญรุ่นรวยชนะโชคนะครับผม รุ่นนี้ก็ ผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับผมเนื้อ 3K นะครับก็ยังเก็บไว้อยู่ นี่ นะครับ ทำออกมาคล้ายๆกันเลย นะครับ แบบนี้นะครับผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็น พี่น้องหรือพี่น้องกันหรือเปล่าหรือว่าทีมงานเดียวกันหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแต่ดูจาก รูปร่างลักษณะของเหรียญนะครับก็คือคล้ายๆกับ เป็นเหรียญรูปไข่เหมือนกันนะครับผมส่วนด้านหลังก็ นี่ด้านหลังก็ ทำออกมาคล้ายๆกันนะครับผม เป็นไก่ตัวเล็กกับไก่ตัวใหญ่นะครับผมอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเป็นไก่ตัวใหญ่แล้วก็ไก่ตัวเล็กนะครับผมแล้วก็ อักขระยันต์ต่างๆนะครับ ส่วนต่อโค้ดอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะไม่เหมือนกันนะครับผม รวยชนะโชค เอาวางไว้ก่อนนะครับผม เหรียญสวยงามแบบนี้ ไม่เก็บกันใช่ไหมครับ <laughs> ไม่เก็บกันใช่ไหมครับ ดูนะครับ สวยงามไหม เดี๋ยวมา แกะให้ชม นะครับรวยชนะโชค ไม่ใช่รวยชนะโชค รวยชนะจนมหาบารมี นะครับผม แกะกันให้รับชม แกะไปเลย เดี๋ยว ค่อยซีนใหม่ก็ได้นะครับผม นี่นะครับผมรายการที่ 43 นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือ นะครับผมนี่ แบบนี้นะครับโหด้านหลัง สวยงามมากๆนะครับผม นี่นะครับผม มาดูเดี๋ยวมาดูหมายเลขโค้ดกันนะครับว่า ได้หมายเลขอะไร นี่นะครับผม371นะครับผมเลข7ตอกซ้ำด้วยนะครับผม371นะครับผม ทำออกมาได้สวยงาม ทำออกมาได้สวยงามนะครับก็เลข7ตอกซ้ำนะครับผม เห็นไหมครับ371รวมกันได้11นะครับผมเลข11นะครับเลขคู่ด้วย นะครับ สวยงาม1เหรียญนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมต่อโค้ดนามาอาอุนะครับผม นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นโค้ดอะไร นะครับ ก็ไม่ได้ทำการหาข้อมูลสักทีนะครับผมพวกโค้ดนะมะอะอุอะไรแบบนี้นะครับผม ไม่ได้ทำการหาข้อมูลนะครับก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นักนะครับผม มาดูนะครับใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมนี่นะครับ จมูก ร้อยๆนะครับผมจมูกไม่โดนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับจมูกไม่โดนนะครับผม แต่เหรียญผมนี่พยายามรักษาจมูกไว้ ให้ ดีๆเลยนะครับ ก็เก็บทำการรักษาจมูกให้ดีๆนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อกระแสเสี้ยนต่างๆลายปั๊ม นะครับก็ทำออกมาได้คมชัดมากๆนะครับผมเส้นจีวรต่างๆนะครับแถมลงยาได้สวยงามแล้วก็ฉ่ำมากๆนะครับผม นี่นะครับหูเหรียญนะครับด้านบนเขียนว่าปุญญากาโมวัดห้วยด้วน หนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมเขียนว่าหลวงพ่อพัด ให้ชมนะครับ หลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะครับล้อมรอบขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม ทำออกมาสวยงามนะครับจมูกให้ดูจมูกนะครับ นี่นะครับผม จมูกร้อยนะครับผมไม่โดนนะครับ มาชมด้านหลังนะครับผมว่าเป็นอย่างไร ด้านหลังยันคล้ายๆกับ ยันก็จะคล้ายๆกับ รวยชนะโชคนะครับผมแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ แตกต่างกัน อยู่หลายอยู่นะครับ แปลว่าเป็นยันล้อมรอบแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยัน อันนี้คล้ายๆอันนี้ที่ผมไปศึกษามาก็คือเป็นยันประจำตัว ของหลวงพ่อพัดนะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นไก่ชนนะครับผมแล้วก็เป็น คล้ายๆอักขระนะครับผม แล้วก็ปีพศจัดสร้างนะครับที่พิมพ์ที่ อยู่ตรงนี้นะครับปีพศ2563นะครับจัดสร้างปี2563แล้วนำเหรียญออกมา ปี2564นะครับผม นี่นะครับ สวยงามอีกหนึ่งเหรียญ นะครับกระแสเส้นลายเส้นด้านหลังนี้ก็ถือว่า คมใช้ได้นะครับตัวหนังสือก็นูนเด้งขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ สวยไหมครับ โรงยาลายเสือ นะครับผม ผ่านไปหนึ่งเหรียญ นะครับเดี๋ยวมาดู เหรียญนวะนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่ารายการนวะนี่มี รายการ เป็นรายการอะไรอันนี้นะครับผม อันนี้ ทาง คนเพจที่ผมปิดมานะครับเขาบอกว่าเป็นรายการที่11เป็นนวะหน้ากากทองหน้ากากเงินนะครับผมแต่อันนี้น่าจะติดรายการผิดนะครับผม ก็เลย ไม่น่าจะใช่หน้ากากเงินนะครับ ก็เป็นเหรียญนวะ มาดูกันนะครับ นี่ นะครับผม เห็นไหมครับ แต่เสียดายนะครับองค์นี้นี่ จมูกโดนไปนิดนึงนะครับผม อันนี้จมูกโดนมาจาก ทาง เพจที่เขาปิดไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ เสียดายองค์นี้นะครับผมจมูกโดนนะครับจมูกมีแบบมีรอยนิดนึงนะครับผม ก็ไม่เป็นไร ถือว่าผมเก็บแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับผม ทางเพจก็ได้หรือว่าทางคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบ นะครับ นี่นะครับ เส้นกระแสต่างๆนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับโรงยาจีวร แบบนี้นะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ912นะครับผม912นะครับ ก็ รวมกันแล้วได้12นะครับผมวันเกิดของหลวงพ่อพอดีนะครับ รวมกันแล้วได้12นะครับ912นะครับผม ก็ ทำออกมาสวยงาม1เหรียญนะครับต่อโค้ดด้านหน้าตรงนี้นะครับ เนื้อนวะนะครับผมหลังเรียบด้านหลังก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ หลังเรียบนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม อาจจะมีด้านหน้านะครับผม แบบนี้นะครับ สวยงามหนึ่งเหรียญนะครับ เนื้อนวะ ผ่านไป น่าจะมีแค่นี้นะครับผม น่าจะมีแค่นี้นำมา รีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน2เหรียญ นะครับผม เป็นเหรียญรุ่นชนะจนมหาบารมี นะครับผม เหรียญที่มีความสวยงามนะครับน่าเก็บสะสมมากๆนะครับผม นี่ผมก็เช่าหาบูชามานำมารีวิวประมาณ2เหรียญนะครับผม ก็นำมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับก็น่าจะนำมารีวิว2เหรียญนะครับมานำมารีวิวให้แค่นี้นะครับผม ก็นำมาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมกับแฟนเพจ GT พระใหม่ FC นะครับผมได้สร้างไว้ นะครับให้ ร่วมกิจกรรมหรือว่ามี อนาคตนะครับข้างหน้าก็อาจจะมีกิจกรรมนะครับหรือว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจผมก็จะลงไว้ในเพจนะครับผมก็จะคอยหาข้อมูลมาให้พี่ๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยกับเพจ GT พระใหม่ FC นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม